วิธีการเข้าเทรด Indicator Fractal นะครับ วิธีการตั้งค่าก็ไปที่ตัวชี้วัดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกยอดนิยม แล้วก็หาคำว่า Fractal ตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องปรับตั้งค่าอะไรเลยครับ สมัครใช้งานไปได้เลย อ่ะ มาดูครับ มาดูสัญญาณเข้าเทรดครับ อ่ะ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงแบบนี้ให้เพื่อนกดขึ้นครับ แต่ถ้าเป็นลูกศรสีเขียวแบบนี้ให้เพื่อนกดลง เดี๋ยวผมจะเข้าเทรดให้เพื่อนดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูตารางการเดินเงินก่อนนะครับ ผมจะเข้าที่กำไรที่ไม้ละหนึ่งร้อยแล้วกันนะฮะ ไปที่ หนึ่งหนึ่งสองครับ อ่ะ รอสัญญาณเข้าเทรดนะฮะ เดี๋ยวรอสัญญาณเข้าเทรดก่อนนะครับ ถ้าสัญญาณไม่มาไม่ต้องเข้าฮะ นี่ฮะ ลูกศรสีแดงครับ โอเคครับ เข้าครับ อ่ะ แบบนี้ผิดฮะ ทบไม้ที่สองครับ ไม้ที่สองก็ สองสามหก โอเคครับ แล้วก็รอสัญญาณฮะ อ่ะ ลูกศรสีแดงมาครับ กดขึ้นครับ เข้าแท่งที่สองหรือแท่งที่สามก็ได้นะครับ อ่ะ แบบนี้น่าจะเรียบร้อยครับ จบที่ไม้สองนะฮะ อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ กลับไปเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยครับ อ่ะ สัญญาณสีเขียวมาครับ กดแดงฮะ กดลงครับ จบไหมฮะ จบครับ จบที่ไม้หนึ่งฮะ อ่ะ อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ รอสัญญาณเข้าเทรดนะฮะ ถ้าสัญญาณไม่มาเพื่อนๆไม่ต้องเข้านะครับ และต้องดูให้ดีๆนะฮะ ถ้าลูกศรออกพร้อมนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ลูกศรสีแดงฮะ แบบนี้กดขึ้นครับ เรียบร้อยไหมครับ จบที่ไม้หนึ่งครับ สำหรับรอบที่สามฮะ อ่ะ ถ้าเพื่อนท่านใดที่สนใจเทรดด้วย Indicator Fractal นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนคลิปอื่นๆก็ไปย้อนดูได้ที่ช่อง ZtartUp เลยนะครับ